โอ้
อิ่ม
เออไปเจ้าหน้าคณะเฮ้ยเออเอิกมันสิเต็ม โอ้มาชุมนุมชุมแชวแมวโพงกันอย่างนี้นี่เนาะ เติกยางกู จับซื้อให้ มักบงต้นได้นี่ อยากเป็นนอนแน่จักหน่อยเนาะ ได้ปะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคน มื้อนี้เตยสิพาทุกคนไปหา เลาะทงเลาะท่าหาคุดกับปูเนาะ ถือเสียมน้อยไว้จิ้มไว้แทงเพื่อนอแนงอาจสิเกิดอยู่เลิกงัดทางงัดทางงัดทางงัดโอ้แม่น มามื้อนี้เฮาสิเอาอัน กระปูเมื่ออ้อมเมื่อแกงเมื่อป่นเนาะให้พี่น้องกิน อันนี้ค่ะเอามาแบบว่าเพื่อเฮาได้อบๆเนาะ มันต้องยาวป่านนี้เลยสิ
จีคุดน้ำช้างตีนั่นนะ
เดี๋ยวพี่พี่เรื่องแม่ฮู้นี่คักได้นี่ เออ เอายาออกก่อนยาอย่างว่านี่ยาเย็นบ่ยาใจเย็นบ่
เบิ่งก็บ่เป็นตาละ
ยังชันไหม ลึกมากลึก โอ้ คืดยากเด้ <laughs> คืดยากเด้ มามาห้องมาลองกับบ่ฮู้ เอาถุงไว้ก่อนคืดยาก เขาบอกลายดอกเนาะเต็มคลองเขากับเบอร์ละ เอาไม่เสียงมัน นี่ เสียงก๊ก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  เย้เบิ้ง ห่านมันก็ยังไปเลิกบันไดดอกนี่ เฮ้ยขาโชกเอง ชิวชิว จะว่ามันสิตัวใหญ่แห้งเนาะ ตั้งท่าใช้บักคักนึงนะ มันอยู่แคมหนองมันก็เลยเลิก มันชุ่มมันชื่น เฮ้ เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เออเฮาฉีบ บ่มานได้บ่ไปเนาะกบฮะ ทำมานกบหรือว่ารีไผสิจับ <laughs> คนยานกบ คือบ่ชองโตชอนคือไม่กินหรอวะ นี่ ได้แล้วเด้อกระปูเฮาเฮ้ย ปูหนีบอีปีอีปีเจ็บหลายตัวแม่ซ้ำได้นี่ เออ
นิ่ม
เออปูหนีบอีเตยเจ็บหลาย เออ ปู สิหนีบซ้ำได้ ปลาหูต่อไป เฮ้ยคือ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  คืออยู่คืออยู่ นี่ ค่ะดีเด้อ โอ้ ต้องเขียนเจาะหูไปหาอย่างว่าเพียดเลิกแท้ มันบอกเกินความสามารถเท่าดอก เกินไปวะ อ้าวแต่เก่านะคุดลงไปแล้วแบบ สองสามตัว สังแสนสกินโอ้ท่านแล้วท่านแล้ว โอ้มากับคนหมานมันต้องหมานได้พี่น้องเอ้ย บ่มีคำว่าบ่ได้เนาะคันได้ไปหาแล้ว อันนี้ตัวผู้ กับปูพอดี อ่อม เออ กามันนี่ มูนี่คือคือคือเนาะ ผู้ใดก็คือเบิดละ ใส่ คือบ่เห็นลง โอ้ ชืบ นี่แต่ระดับนี้ทั้งนั้นวะ บอกขนามือเฮาดอกพันได้เปื่อยค่ะ พันเลย ขุดกระปูก่อนไม่มาสิขุดหนองเพิ่มอีก ว้าว ฮอตแล้ว ก็หมานใช่วะ โอ้คนนี้อย่างสิหมานขนาดนี้ว่า ความหมานนี้มันจะมาเข้าไผ่ออกไผ่ โอ้ นี่ ทันแล้ว กามมันโค้งไหม เนี่ยง้างกามไปรถเอาหนีบเสียมนี่ขึ้นมา ปึ๊บ หนีบแต่แม่พี่น้อง เฮ้ บ่อยากหนีบกะย่า เป็นกระปูหน้าธรรมดาเนาะบ้านเฮาบ่มีกระปูแดงขุดหาขุดยากได้กระปูแดงนะ กระปูแดงกับกระปูค่ายเนาะหายาก ปูหน้าธรรมดานี่ ตัวผู้มันก็เลยกามโค้งๆ <laughs> นี่คือยักหนีบตอนเอาลงคลอง ไม่ป่าวะ บ่ได้ป่าบ่แจ้วบ่ กูก็ว่าดกมาหากินเบิดแล้ว ตัวนี้มันอยู่ในน้ำเลยนี่ อ่ากบกับบ่จัก มีตัวนี้ได้ตื่นกว่าหมู่ จัดการละ โอ้ยมันเป็นน้ำเหลวที่ต้มเหลว ไม่ใช่เอามาเอามาเอามา ฮะท่านเหรอนะ นี่ เบิ่งออกอยู่ว่ามันคือกระปู มาล้างก่อน ไก่เจ้าหน้าขนาด แต่พอ ยืนคุดกระปูแบบเจ๊กอาเท่เนาะ เอ้ยเรียกก็ดีกับผมไม่ได้มั้ง โอ้ยมีน้ำแล้วว่าสิเม็ดกบแหม เฮาบ่ได้กินกบเนาะแต่ว่าอยากได้เห็นเพิ่นได้แล้วแบบสะอ่อน เฮาก็ได้กระปูอีกคือเก่า เอาไปล้างน้ำก่อน นี่ได้ตัวผู้ โอ้ ทันไว้ว่ะแถวนี้ มาเด้อผู้ใดอยากกระปูเด้อ พี่นาอยากกินกระปูบ่พี่นา เสียดายเฮายังบ่ทันได้ไปเนาะ อันนี้แบบคุดแบบซอฟๆก่อน อ่า หมูแม่นกระปูแดงติ ตัวแม่ น้ำมันลายบอกเลย พาให้มันแรงกว่านี้ให้น้ำบกกว่านี้ก่อน เปิดทางนี้เปิดมีหูต่อมาอีก มีสองหูในวันเดียวนะ สมบัติเป็นปุ๋ยจิหรอ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วย กดไลค์ให้เด้อ กดไลค์ให้เดี๋ยวแกงกระปูชูกิน อ๋อท่านละเด้อ นี่ ไปแล้วไปแล้ว จับทางหลังมันเนาะแล้วก็เอานี่หนีบเข้ามา นักละนี่ที่แต่กระปูตัวใหญ่ หยุดกิน ดังตาย <laughs> มันดังตาย เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่างก้อน จับขึ้นมันมาโชว์เลยบอก ให้มันหูดำหูแดงไปเลย เฮ้ย เฮ้ยมันคือกระปูคือเก่า เออ เอาออกไหมเออเอาเอาไม้กันออก โอ้กามมันเป็นร่อน นีบ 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 ไม้น้อยหดเอาไม้ไว้ นี่ไว้เออ อ๋อกันนีบขึ้นมาทำไม อ้าวโอ๊ย เอาไม้ตดนี่มาอยู่เน่านะไม้ตดเน่าไม้ตดเด่นอ้าวว่าแล้วมันต้องเห็นแบบนี้ ยังใครแต่คาชบมือ ให้หนีบไม้บนหนีบเว้ย
อ้าอ้าลงคุ้ม
ลงคุมกระปูแล้วฮัน มันมีเล็กเกาะบ่เหมือนนะ ไปหาเกาะเอากระปูนะ ตัวแม่เนาะตัวแม่มักสิอยู่เลิกกว่าตัวผู้ เออ แต่ปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย บ่อยู่ปล่อย โอ้สุดแสนจะสาหัส <laughs> หนูดู ได้แผลมา โอ้ยเจ็บจีซื่อเขาเดียวก็หาย ของสำนี้ พอแต่คันคันมือนั่นแหละ มึงมึงดู
มีหูใดแน่บ่แปลก
เอาดีแปลกเอาดีตรงนี้ฮะ ว่า เอาไม้ไปแย่เบิ้งเห็นหูแปลกๆ มันก็สีเลิกประมาณนี้ ก็บ่ได้ยานได้หยัง ก็มาดิครับ โอ้ นี่ตัวแม่ บัดเสียมผัดนะนี่บักคักแน่เนี่ย โอ้ย นี่ตัวแม่ ตัวแม่ เขาเอิ้นอย่างก่อนเนี่ย
จัก
อีหยังว่า เอิกเออเอิกมันสิเต็ม เพิ่นเอิ้นเอิกมันหน่อย
กระปู
เออเอิกกระปูมันเอิกมัน
ไข่มันดู
อยากเบิ่งบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด้อ แวบหนึ่งเด้อ กระปูสิไปอะนี่ ป้าดเกือบแม่นเต็มคลอง นกน้อย ป่ะเมื่อบัดนี้พ่อล่ะ เดี๋ยวเอาลายจังหน่อยสิบ่มีบัตรพุดไปให้คนอยู่กรุงเทพเนาะ อุ้ย แหน่แดงซื้อมาเนาะสั่งเอามา แล้วก็ปลูกไว้อยู่เฮิรนมันก็เลยแพร่ ปีนั้นมันแพร่ วันนี้เราสิมาโขเอาผักขี้ชมเพื่อใส่เนาะ แกงกระปู ที่จริงนะผักด่างขมได้แซ่บกว่าผักบ่มี เกิดแต่ผักด่างส้ม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา หอมได้เนาะออมใส่กระปู รสชาติมันก็สมๆมาแล้วสมซื่อมันหั่นแหละ รอด <laughs> รอดได้อย่างปลอดภัย อันนี้ผักชีนะนี่ หอม เบี้ยอุ้ยใหญ่แท้ บัดนี้เฮาสิมาเอามักเล่นพร้อมเนาะใส่อ้อมกับปูนะแซ่บมักเล่นนะ เอาอันนี้ อยู่นาแก่ไว้ก็อยืน เอาก๊กนี่ ก๊กนี้ชุบกว่า เอาเน้นเครื่องเลยเฮานะอุ้ยพี่น้อง คือเป็นตะแพงแท้ คักอะไร ว้าว สวยงามมะลี สีถุงเขา มีทุกอย่างได้ถุง เมื่อบัดนี้ อ่อนคักเลยพี่น้อง ใส่มักถั่วน้ำพร้อมเพิ่มความแซ่บ ถุงเฮาก็เต็มเนาะ ชัวสิฮอดเที่ยงแม่นเต็มถุง ผักอีตู้ขาดบ่ได้เลย นี่คือความสุดยอดของความหอม
ให้เธอนำ สามข้อสบาย เออ ข้อหนึ่ง ว่ามา ข้อที่สอง ว่ามาเลย หนูรีดผ้าเรียบงามกว่าป้า เอาไผว่าสนะ ไอเอ
อืม เลยพี่น้อง อุ๊ย อ่ะ เดี๋ยวเขาสิแกะตัวแม่ให้เบิ่งเนาะ โอ้มันหอนแท้ มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
ฟาง
ให้ลูกน้องโทรหาผมนะครับ
มันคักขนาดเนาะ
ครับ
อำเภอเดชอุดมเนาะครับตำบลยังพ่อเดชอุดม
มักเล่นของโปรด
เล่น
โอ้ยมันฮ้อน
เล่นอ่อน
มักเล่นมักเล่นแก่แล้ว
เล่นเฮินนะ เล่นนี้คือพวกนี้
อืม
จากพ่อแม่มา
ไป
สู้งานอยู่เมืองไกล
บ่แม่นมีแต่อ้อมกับปูได้เนาะ มีลาบป่าพร้อม แล้วก็มีปิ้งปลา อืมอาหารอยู่ในหนองเฮาเบิดเลย ธรรมชาติเนาะ แซ่บ
ลองกินเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
เห็น
สวัสดีครับมาขอบคุณมากๆนะครับอ่าได้คุยกับพี่น้องทางเดชือุดมแล้วนะเหลือพี่น้องทั้งสมุทรปราการทั้งพี่น้องทั้งนนทบุรีนะครับศูนย์
คุ้มเดือนหนึ่ง อ ม
แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม หก เจ็ด หนึ่งนะ
บ่เดินหนึ่งแผ่นหนึ่ง โดงแผ่น
<laughs> เขาเคียบ
เราเทียบเจตไพ
อันนี้คือขี้ดวงเนาะแนวดังไฟ แบบธรรมชาติดังระบบขิว
คุณแม่